พ่อแม่ที่ต้องการโอนที่ดินให้กับลูก มีขั้นตอนยังไงบ้าง และก็ต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้าง วันนี้เรามาดูกันค่ะ ในส่วนของ Facebook Fanpage นะคะ ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนใน YouTube ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro ในกรณีที่พ่อแม่โอนให้ลูกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าการโอนให้ลูกลูกไปด้วยกับกรณีที่ลูกไม่ได้ไปด้วย จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เอกสารที่จะต้องเตรียมของพ่อแม่โอนให้กับลูกนะคะ แบ่งเป็นสองกรณีค่ะ กรณีที่มาทำเรื่องทั้งพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นพ่อหรือแม่มาทำเรื่องโอนให้กับลูก ถ้าเป็นทั้งพ่อและแม่มาทำให้กับลูกนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีโฉนดตัวจริง บัตรประจำตัวประชาชนของพ่อและแม่ และก็ทะเบียนบ้านของพ่อและแม่ รวมถึงทะเบียนสมรสด้วยค่ะ ซึ่งในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มานะคะ จะต้องนำสำเนาบัตรประชาชน พร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยค่ะ รวมถึงสำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วย และก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบยินยอมคู่สมรส จะต้องนำมายื่นเป็นเอกสารประกอบด้วยค่ะ ในส่วนของเอกสารการโอนที่ดินของลูก ลูกจำเป็นที่จะต้องมาไหม อันนี้เป็นคำถามที่ก้อยพบบ่อยนะคะ ตอบได้เลยค่ะว่าไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองกรณีเหมือนกันนะคะ กรณีที่ลูกมาทำเรื่องในการรับโอนด้วย และอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือลูกมอบอำนาจให้คนอื่นมาดำเนินการแทน ในกรณีที่ลูกมาเองนะคะ ลูกก็จะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงมาด้วยค่ะ แต่ถ้าหากในกรณีที่ลูกมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมมาก็คือสำเนาบัตรประชาชน พร้อมเซ็นรับรอง และก็สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมให้ลูกเซ็นรับรองด้วยค่ะ รวมทั้งจะต้องมีบัตรประชาชนและก็ทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยจะต้องมีใบมอบอำนาจหรือทดยี่สิบเอ็ดมาด้วยค่ะ จะต้องกรอกเอกสารให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะมาทำการรับมอบที่ดิน การโอนที่ดินของพ่อแม่โอนให้กับลูกใช้เวลากี่วัน ตอบได้เลยนะคะว่าในการทำธุรกรรมนี้สามารถเสร็จสิ้นได้ภายในวันเดียวค่ะ เพียงแค่เราเตรียมเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยครบถ้วนนะคะ เราก็ไปสำนักงานที่ดินแต่เช้านะคะ ใช้เวลาในการทำเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนในการโอนที่ดินของพ่อแม่ให้กับลูกนะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนไม่ได้แตกต่างกับการโอนที่ดินหรือทำธุรกรรมอื่นๆมากนัก ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการไปหยิบบัตรคิวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตรวจสอบเอกสาร บางที่นะคะก็จะมีการแนบคำขอและก็แนบเอกสารต่างๆ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบค่ะ ยื่นเอกสารและก็ใบคำขอเพื่อให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตรวจสอบเอกสารทั้งหมด แล้วท่านก็จะได้รับบัตรคิว เพื่อที่จะได้ไปดำเนินเรื่องต่อกับฝ่ายชำนาญงานค่ะ เมื่อถึงคิวนะคะ ฝ่ายชำนาญงานก็จะเรียกทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก ผู้รับกับผู้โอนนะคะ ไปลงลายมือชื่อ จากนั้นก็ทำการประเมินราคาที่ดินนะคะ พร้อมกับแจ้งค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ให้ใบค่าใช้จ่ายนะคะ ไปจ่ายกับฝ่ายการเงินค่ะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ใบเสร็จเพื่อที่จะนำมาให้กับฝ่ายชำนาญงานค่ะ เราจะได้ใบเสร็จมาสองใบนะคะ ในส่วนของใบสีฟ้าเจ้าหน้าที่จะส่งมอบคืนให้กับเรานะคะ ส่วนในใบสีเหลืองเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บไว้ที่สำนักงานที่ดินค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายชำนาญงานก็จะทำการสลักหลังชื่อหลังโฉนด แล้วก็ส่งให้เราตรวจสอบว่าชื่อถูกต้องไหม เมื่อมีการตรวจสอบอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะคะ กรรมสิทธิ์ในที่ดินก็จะตกเป็นของลูกอย่างสมบูรณ์ค่ะ มาถึงในส่วนของค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดินให้กับลูกนะคะ สำหรับพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วต้องการโอนที่ดินให้กับลูกนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายสองส่วนหลักๆก็คือ ค่าธรรมเนียมการโอนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน และก็อากรสแตมป์อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินค่ะ ในส่วนของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ จะได้รับการยกเว้นในกรณีที่พ่อแม่โอนให้กับลูกค่ะ ซึ่งในกรณีที่พ่อแม่โอนให้กับลูกจะเป็นค่าใช้จ่ายในการโอนที่ถูกที่สุดนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าหากที่ดินมีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้าน ในส่วนต่างของมูลค่าของที่ดินที่เกิน ยี่สิบ ล้าน เราจะต้องนำมาคิดภาษีค่าใช้จ่าย ภาษีจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ดินของผืนนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้ามูลค่าของที่ดินอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็คิดมูลค่าภาษีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ ล้านบาทที่เกินมาจาก สี่สิบ ล้านบาทค่ะ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าหากพ่อกับแม่และก็ลูกไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำเรื่องทำธุรกรรมได้ ก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปดำเนินการแทนได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินก็อาจจะมีการตรวจสอบเช็คว่าคุณพ่อคุณแม่ทำเรื่องที่จะโอนที่ดินให้กับลูกจริงหรือไม่นะคะ อาจจะมีการวิดีโอคอลหรือไลน์คอลไปสัมภาษณ์ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการโอนที่ดินของพ่อกับแม่ โอนให้กับลูกเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากนะคะ อีกทั้งการโอนที่ดินของพ่อกับแม่ให้ลูกก็จะเป็นการที่เสียค่าใช้จ่ายในการโอนน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเราเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อม เราก็สามารถที่จะใช้เวลาในการโอนได้ไม่ยากนักค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรที่สงสัยนะคะ สามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก้อยจะตอบในคอมเมนต์นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ